ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ และอยู่กับผมกันเกมเมอร์นะครับ แต่ชื่อ channel มันชื่อ dragon นะ ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เราจะมาทำกับดักกันนะครับ วิธีการทำกับดักนะครับ เปลี่ยนเป็นหมวดมีชีวิตก่อน ผมจะสอนทำกับดักนะครับ ผมแนะนำบ้านใหม่ไปยัง รู้สึกแนะนำบ้านใหม่ไปแล้วเนาะ นี่ครับ บ้านใหม่ผม แหลกฉิบหาย อ้าว ประตูหายไปไหนฮะ ไหนวะ เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นล่างก่อนนะ Morning นู่น โอเค โอ้ เครื่องมันแหลกไป แหลกมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำลงป่าเนี่ยแหละ ดูดิฮะ เครื่องผมมันแหลกๆยังไงไม่รู้นะ
เด็กคนนั้นจะถูกรถชนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกลับ
ว่าไหมเครื่องผมมันแหลกแหลก
มากันหน่อยตอนนี้ ไปที่ Facebook กันก่อนเลยครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ไป เดี๋ยว
มาเลยครับ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว
วิธีนะครับ
เลย
เราก็ต้องขุดไว้ ขุดไว้ครับ
ครับถ่ายรูปกัน
ขุด
ต่อเนื่องเลยครับนี่ฮะ
ขุด ขุด
คนนี้มีการนำปากกาแต่
ขุด ขุด ขุด
มี
ขุด
เรียนไว้
เราจะขุดแค่ไหนก็ได้ครับ
ไปครับคนต่อมานี่ถ่ายรูป
ไม่มีจำกัดนะครับ
ดูเคร่งเครียดมากเลยนะครับโอเค
เราจะขุดแค่ไหนก็ได้
ใจชัดเจนช่วยแบบเครื่องหนังสือสมุดอะไรขึ้นมานิดหนึ่งก็น่าจะดี
แต่ผมขอขุดแค่นี้นะ
ไปมาแบบเป็น
แต่ว่าผมขอขุดแบบ3ชั้นนะ
ส่วนคนนี้มีรูปพี่เพียวด้วยน่ารักมากๆครับ
ไม่ต้องเร่งสปีดคลิป
โอ้โห
เพราะไม่จำเป็นนะครับ
มากกว่าเลยทีเดียวนะครับเวลาลดลงไปเรื่อยๆตอนนี้
ขั้นแรกขุดก่อนครับ
เข้ามาเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งทำอะไรกับมันนะครับ ต้องขุดก่อน
รีบเลยครับ
ขุดออก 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 ขุดออก
นะครับเรสซิ่งทีมสกินแชมป์โยโย่เพชรซีซั่น3จบเมื่อไหร่เราจะมาดูกัน
ขุดออกครับ ขุดออก ขุดออก
บ้างแต่ว่าตอนนี้
ขุดออกไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะ ที่จริงใครจะทำ2ชั้นก็ได้ แต่ผมจะทำ3นะครับ เพื่อความเหมาะสมและความสมจริง ถ้าผมขุดช้ายังไงอย่าโทษผมนะ เพราะว่าเครื่องแม่งแหลก เครื่องมันแหลก ไม่เป็นไร อย่าไปใส่ใจ โอเคประมาณนี้นะ ตั้งตัวจับเวลาไว้ผิดนะเนี่ยเฮ้อ หลายๆคนถามมาครับว่า เพื่อนผมอ่ะ เขาถามมาว่า เราจะอัดคลิปยังไง ก็ง่ายๆครับต้องมีโมบิซีนก่อนนะ วิธีการทำกับดักนี้ช่างง่ายเหลือเกินนะครับ เริ่มแรกก็วางกับดักอย่างนี้ไว้ ตอนนั้นนะผมใครสร้างก็ไม่รู้อะครับเผลอไปเหยียบมัน ถ้าเราเหยียบในหมวดมีชีวิตมันจะไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าเราเหยียบในหมวดไม่มีชีวิตอะ นั่นแหละเราจะตายเลยครับ เหยียบทีอะโห เลือดทะลักอะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็สร้างตรงนี้ด้วย เผื่อกับดักเนาะ
มาแล้วครับกิจกรรม MCOT X 3 ครั้งที่ 3 ประจำ
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำบ้านตัวเองนะครับก็เดี๋ยว
รายการ
จะแนะนำให้ดูเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอทำกับดักให้เสร็จก่อนตอนนี้กับดักเราก็ได้เสร็จลงไปเรียบร้อยครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับต้องใช้พื้นที่วางนั่นเองนะครับ
ด้วยลุ้นเป็น
แต่เราก็ห้ามวางนะแต่เราก็ห้ามเหยียบนะครับ
พร้อมกันในวันอาทิตย์ที่ 3
มันจะสังเกตง่ายมาก
ตามรายละเอียดที่รายการ
สังเกตได้จากตรงที่ว่า ถ้าเป็นพืชปกตินะครับมันจะไม่มี
กันนะครับ
ตรงไอ้จุดๆนี้ใช่ป่ะแต่ว่า ถ้าเป็นไม้ถ้าเป็นแผ่นไม้อย่างนี้นะครับมันจะมีรอยจุดๆไว้ ซึ่งก็สังเกตได้ง่ายนั่นแหละ นะ
นั่นเอง
ผมก็เผลอเหยียบไปได้นะ
Facebook MCOT เลยนะครับบอกเหตุผลเข้ามาว่าทำไม
แต่ต้องเล่นในโหมดมีชีวิตครับ ถึงจะตายนะ
เลยครับ40 ครอบครัวด้วยกัน
ถ้าเล่นในโหมดไม่มีชีวิตแล้วมันจะไม่สนุกอันนี้ผมแค่สร้างในโหมดมีชีวิตเฉยๆแต่ก็จะไปเล่นให้ดูในโหมดมีชีวิตนั่นแหละ
แค่กล่องที่มีคำว่า Frozen Yokai Watch มาด้วยนะครับเพราะว่า
โอ้ไม่นะ
มาเนียนั่นเอง
เผลอสร้างผิดครับ
ผู้โชคดีในวันที่
เพื่อนผมถามว่า Survivlcraft มันเป็นเกมยังไง
ครับรีบสมัคร
ผมก็บอกว่า มันก็โหดกว่า Minecraft อะเนาะ
ส่วนกิจกรรมของเราวันนี้
โหดจริงๆ
ส่งรูปถ่ายมาร่วมสนุกกันได้อยู่นะครับแต่ทุกคนถ้าเป็นออเดอร์แล้วก็ต้องสมัคร
โอ้ไม่ เสียเวลาสร้างนะ
ผู้โชคดีได้นี่ครับเราบอกนะเราแจกทั้งหมด5รางวัลนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้เวลามาสนุก
ขี้เกียจสร้างอะ ที่จริงอ่ะวันนี้ไม่น่าจะลงคลิปนะเพราะว่าต้องอ่านหนังสืออย่างมากนะครับก็ เรียนก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ไม่ค่อยทำงานเสร็จในชั่วโมงด้วย นะครับ ว้าว เดี๋ยวเรามาทดสอบในโหมดมีชีวิตเลยเนาะ แพ็ค ขอเป็นเสือเนาะ tiger เนี่ยครับ ภาค เออ ตายเลย ว้า ไม่ทันได้ทำอะไร ตายแล้ว โอเคก็อย่างนี้แหละ แล้วก็บ้านใหม่ผมนะ เอ้ยลืมคนละทางคนละทาง เอ้ยบ้านเราอยู่ไหนนั่นไงเจอละบ้านเรา ห่างมานิดเดียวอ่ะ ทำเป็นจำไม่ได้อ่ะ นี่นะครับบ้านใหม่ผมนะครับก็จะเป็น บ้านอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับ งดงามจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านบนนะ ด้านบนจะเป็นอย่างนี้ครับเหมือนเขาวงกตเลย ก็เป็นอย่างนี้แหละนะแล้วก็ตู้ปลาแล้วก็ ไม่มีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เล่นในโหมดมีชีวิตเนาะ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนเฮ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามันจะทำอะไรก็ไม่ต้องติดตามก็ได้ใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละจบนะครับ บายบายครับ